สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับเจอกันกับผมตอนนี้ก็คุยกับเพื่อนๆอยู่ประมาณสัก8โมงหน่อยๆนะฮะเพิ่งที่จะว่างนะครับเดี๋ยวจะมีข้อแนะนำเรื่องของบทลงโทษเนี่ยมาเล่ามาคุยมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีคนที่ปะทะกันเนี่ย2คู่นะฮะแล้วก็โดนบทลงโทษไปเรียบร้อยนั่นก็คือ Morbidelli นะฮะ Franco Morbidelli นักแข่งหมายเลข21ของ VR46 ก็ไปปะทะกับมาติน <coughs> ส่งผลให้ ออกจากการแข่งขันไปทั้งคู่ละแล้วก็ในเวลาไล่เลี่ยกันไม่นานนะฮะ Fermin Aldeguer นักแข่งหมายเลข54ของเกรซินี่ก็ไปปะทะกับทางมาโกเบเชกี้นะครับหมายเลข72ของอาพิเลียโอ้จะว่าไปแล้วอาพิเลียเนี่ยโดน ดูคาตินะครับทีมรองเนี่ย <laughs> สกัดกันนะฮะสกัดดาวรุ่งกันเลยนะขำๆกันไปครับก็นำมาซึ่งบทลงโทษของทั้ง Fermin และก็ของทั้ง Franky นะฮะก็คือ ต้องเข้า long lap นะครับ long lap penalty หรือว่าวิ่งไปตามเส้นขอบอะที่มันจะอยู่ตรงโค้งประมาณนั้นนะครับมันก็ ถือว่าการวิ่ง long run ในคาตาลุญญาเนี่ยผมว่าไม่ธรรมดานะเมื่อเทียบกับที่อื่นฮะ เพราะว่ามันจะเป็นในลักษณะของ ปกติที่อื่นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ยาวนักอาจจะมียาวมีสั้นบ้างสลับกันแล้วแต่ละสนามครับแต่ละสนามมันจะเป็นอยู่ในโค้งเดียวไม่ต้อง ซิกแซกอะไรไงแต่ที่นี่ไม่ใช่ครับผมก็เลยมองว่า Franky กับทาง Fermin ต้องเตรียมตัวดีๆละเพราะว่าอาจจะสูญเสียตำแหน่งเนี่ยหลายตำแหน่งพอสมควรถ้าเกิดว่าเขาวิ่งกันมาเยอะในช่วงนั้นนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่านักแข่งทั้งสองคนในตอนที่จะเข้า long lap เนี่ย จะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ ตอนนั้นการจราจรจะหนาแน่นจะติดขัดแค่ไหนอย่างไรกันบ้างนะฮะแต่นะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำความเข้าใจเรื่องของบทลงโทษนะฮะ ซึ่งนะครับหลายครั้งมันก็จะมีเคสที่ เราอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมคนนี้โดนลงโทษทำไมคนนี้ไม่โดนอะไรเงี้ยอาจจะมองเปรียบเทียบกันไป เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้เห็นนะครับของ MotoGP กับของ F1 ถ้าของ F1 เนี่ยเขา นอกจากจะมีบทลงโทษแล้วเนี่ยเขาจะมีคะแนนความประพฤติเนี่ยมาประเมิน เขาจะให้คะแนนมา12เอ๊ะ10หรือ12นะผมว่าน่าจะเป็น12หรือเปล่านะครับขออภัยถ้าจะผิดพลาดนะฮะตรงนี้ ก็ มีคะแนนมาให้ นะครับแล้วก็พอคุณโดนลงโทษปุ๊บสมมติว่าถ้าคุณโดน คะแนนความประพฤติตรงนี้คุณก็จะโดนตัดนะฮะ1แต้ม2แต้มอะไรก็ว่ากันไปนะ มันก็จะหายไปหายไปจากที่เขามี12แต้มนะฮะใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณทำผิดบ่อย คุณก็จะโดน3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งเนี่ยจนคะแนนความประพฤติคุณเนี่ย ไม่เหลือ คุณก็จะโดนแบน ก็คือ ไม่ให้แข่งขันนะครับในสนามใดสนามหนึ่งประมาณนั้น ดังนั้นนะครับมีคะแนนตรงนี้นะนักแข่ง F1 ก็ต้องระวังกันบางคนคะแนนตรงนี้เหลือน้อยแล้ว ก็อาจจะต้องลดความเกรี้ยวกราดลดความดุดันลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ แบบว่าเกิดความเสี่ยงในการที่จะถูกแบน แต่ในของ MotoGP มันอาจจะ ไม่เหมือน F1 นะครับในระบบนี้เนี่ยแต่มันจะมีระบบที่ว่าเอาอดีตเนี่ยมาพิจารณาปัจจุบัน ผมหมายความว่า ถ้านักแข่งคนนี้เนี่ยในอดีตนะครับในฤดูกาลเนี่ย เคยมีประวัตินะฮะขับแบบว่า ดุดันดุเดือดนะครับขับแบบเสี่ยงหรือว่ามีประวัติเคยไปทำใครล้มใครเจ็บใครอะไรมาเนี่ย ก็จะเหมือนลักษณะคล้ายๆว่าเหมือนโดนขึ้นบัญชีแบ็คลิสต์เอาไว้แล้วนะฮะถ้าเกิดว่าโดนอีก คุณก็อาจจะได้รับโทษสูงสุดว่าโทษหนักอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ นักแข่งที่อาจจะประวัติดีไม่มี พอทำความผิดครั้งแรกอย่างเงี้ย ก็อาจจะโดนบทลงโทษที่เบาลงที่น้อยลง นี่คือส่วนต่างครับ กรณีของ Fermin ในเมื่อวานนี้เนี่ย จังหวะที่ ก็เหมือนกำลังจะเสียบนะฮะกำลังจะเสียบเบเชกี้ไปแต่ทีนี้คงจะเข้าเกิน limit ไปตัวเองก็ หน้าพับไปแล้วก็ ล้มมากวาดกับทางเบเชกี้อีกทีหนึ่ง รู้สึกว่าเบเชกี้จะเจ็บที่มือที่อะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะฮะ ก็ มองกรณีแบบนี้ในอดีตเนี่ยบางทีไม่โดนนะฮะ ถ้าย้อนไปนะครับผมก็จำไม่ได้ว่าสนามไหนแต่มีแน่ๆนะเคสแบบที่ว่า ล้มแล้วก็ไปกวาดอีกคนนึงทำไมถึงไม่โดนนะครับมันมองอย่างนี้ เขาจะให้เหตุผลอย่างนี้ครับในที่มันผ่านมาเมื่อก่อนนะว่า <coughs> มันเป็นผลกระทบที่มาจากอุบัติเหตุ มันไม่ใช่ว่าเป็นการขับไปแล้วไปชนโดยตรงเลย ถ้าอยู่ๆขับไปแล้วไปเบียดโต้มดันอีกคันนึงล้มไปเลย อีกคันนึงหลุดไปเลยอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือไม่ต้องพิจารณาอะไรก็คือผิดเลย แต่นะครับถ้ากรณีที่ว่า กำลังจะเข้าไปแล้วปรากฏว่า ล้ม แล้วก็ไปกวาดอีกคันนึงเนี่ยเขาจะมองว่ามันเป็นผลนะครับที่มาจากอุบัติเหตุอีกทีนึงไม่ใช่ว่าเจตนาที่จะไปชนก็อาจจะตีเป็นอย่างนี้ก็ได้ซึ่งนะฮะนี่แหละครับไอ้คำว่าดุลพินิจของสจวตของกรรมการเนี่ย มันทำให้ นักแข่งทำให้ทีมที่ได้รับผลกระทบนะครับนักแข่งที่มาโดนใครกวาดเข้าไปอย่างเงี้ยเขาก็จะออกมาโวยวายออกมาเรียกร้องบ้างทีมออกมาวิพากษ์วิจารณ์บ้างหรือแม้กระทั่งคนดูอย่างพวกเราอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะรู้สึกบางทีก็ไม่พอใจ นักแข่งคนตัวของเราเจอกระทำแบบนั้นอย่างเงี้ยนั่นนะครับนั่นก็คือคำว่าดุลพินิจไง แต่พอเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เนี่ยทุกคนต้องย้อนไปดูนะครับว่า Fermin ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นยังไงในฤดูกาลเนี้ยนะฮะ ก็มีหลายครั้งนะครับที่ขับแบบ เปรี้ยวจี๊ดดุดันเลย มีส่วนที่จะทำให้เรียกว่านักแข่งคนอื่นๆเนี่ยได้รับผลกระทบ ก็มีหลายเคสนะฮะแต่ที่เคสที่ดังๆของ Fermin จริงๆก็คือ เคสที่ไปปะทะกับมิเกลโอลิเวร่าที่อาร์เจนตินา ส่งผลให้โอลิเวร่าจะต้อง เจ็บหนักพักยาวอยู่ ไม่แน่ใจว่ากี่สนามแต่นานระดับหนึ่งนะฮะ อย่างต่ำๆน่าจะ3สนามมั้ง นะครับหรืออาจจะเลยนั้นไปไม่แน่ใจนะฮะคือพักยาว นั่นแหละครับนั่นก็คือ ความเสี่ยงนะฮะที่แบกรับมาแล้วก็ โอลิเวร่าเคยบอกนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี้ย แต่เขาไม่ได้พูดตรงๆถึงเคสนี้นะเขาบอกว่าที่เขาไม่ได้ไปต่อเนี่ยส่วนสำคัญเลยก็คืออาการบาดเจ็บ คือถ้าไม่บาดเจ็บเนี่ย มันก็อาจจะเก็บคะแนนเก็บอะไรได้ แล้วผลงานมันก็จะตามเป้า สัญญาของโอลิเวล่าเนี่ยผมเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าเป็นสัญญา1+1เขาอาจจะมีข้อตกลงเงื่อนไขกับทีมว่าถ้าได้คะแนนเท่านี้จะต่อสัญญาอัตโนมัติ แต่ถ้าคะแนนไม่ถึงเนี่ยโอเคล่ะคุณก็จะต้องแยกย้ายนะ คือ1+1หมายถึงคุณได้1ปีมาชัวร์ๆแล้วฮะส่วนปีที่2นี่เขาจะบวกให้เนี่ย สมมติเขาอาจจะอันนี้ ยกตัวอย่างเฉยๆนะก็อาจจะตกลงกับยามาฮ่ากับพราแม็กไว้ว่า ถ้าคุณได้50แต้มขึ้นไปในสนามนั้นสนามนี้หรือว่าในอะไรก็ว่ากันไปนะ คุณก็จะถูกต่อสัญญาโดยอัตโนมัติแต่ถ้าคุณไม่ถึง50แต้ม ทีมก็มีสิทธิ์ที่จะพิจารณาไม่ไปต่อกับคุณได้นะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนะครับโอลิเวร่ามองว่าการที่เข้าบาดเจ็บแล้วก็หาย ไปนะครับไม่มีผลงานไม่มีคะแนนเนี่ยนี่คือส่วนสำคัญจริงๆนั่นแหละครับนั่นก็คือเป็นเหตุที่ปะทะมาจาก Fermin ในอาร์เจนตินา แล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเขาพิจารณาอดีตนะครับมาเทียบใส่กับปัจจุบัน ในเมื่อ Fermin ไม่ใช่การทำความผิดครั้งแรก มันมีหลายครั้งหลายคราวหลายเคสหลายๆคนก็เอาไปแซวไปขำ ขำไปล้อไปอะไรกันก็จะเห็นอยู่บ้างนะฮะว่าโอเคละนะครับเป็นนักแข่งที่ อาจจะเสี่ยงนะกับการที่จะโดนบทลงโทษหรือว่าเสี่ยงกับการที่ใครขับอยู่ใกล้ๆเลยทำนองนี้นะฮะ พอมันไม่ใช่ครั้งแรกก็โดนไปตามระเบียบ นะ แล้วก็ Franky นะฮะ Morbidelli ก็ไปกวาดเอามาตินก่อนหน้านั้นไปแค่อุ้ยไม่กี่อึดใจหรอกนะฮะแป๊บเดียวจริงๆนะครับอุบัติเหตุใกล้ๆกันหมายถึงช่วงเวลานะครับไม่ห่างกัน Franky เองก็เป็นคนที่คดีติดตัวเยอะนะขึ้นลงขึ้นศาลบ่อยเหมือนกันนะฮะมีคนจองกฐินไว้เพียบเหมือนกันล่ะ ดังนั้นการไปที่มาตินเข้าไปปุ๊บก็เรียบร้อยนะครับไม่ต้องสืบนะฮะก็ไม่ต้องมาพิจารณาอะไรเลย ก็เลยโดนกันไป Franky ก็จะมีเคสหลายเคสอยู่เหมือนกันนะครับที่ไม่ว่าจะเป็น ขับแบบเขาเรียกว่าไม่ได้ไปชนใครแต่ ช่วงซ้อมช่วง qualify หรือช่วงอะไรมักจะไปขวางลายบางลาย อันนี้เราจะได้เห็นจนกลายเป็น เหมือนเป็น จุดเด่นเลยนะฮะว่าถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งที่โดนบทลงโทษ ถ้าเป็นการขวางลายในการ session ของการที่ไม่ใช่แข่งขันเนี่ยนะครับก็จะโดนอาจจะปรับ grid start อะไรประมาณนั้นนะฮะอาจจะปรับ3 grid อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่ง Franky ก็จะมีเคสอย่างเงี้ยบ่อย เขาอาจจะมีคันข้างหลังนะฮะทำ hot lap มาอย่างเงี้ยใช่ไหม ปรากฏว่าอาจจะไประเหยหน่อยไปยังไงหน่อยนะครับไปขวางเขาอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดความสุ่มเสี่ยงแม้ว่ามันจะไม่มีอุบัติเหตุหรอกนะครับมันก็เบรกกันทันหลบกันทัน แต่ความเสียหายมันก็เกิดขึ้นกับนักแข่งที่อยู่ข้างหลังแล้วไงฮะใช่ที่เขา อาจจะเป็นรอบสุดท้ายของ flying lap ของเขาแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเขาพลาดตรงนี้เขาอาจจะหลุดไปเลยเขาอาจจะล่วงอันดับไปเลยเขาอาจจะไม่ได้ผ่านเข้ารอบหรืออะไรก็ตามแต่มันก็เป็นผลกระทบที่หนักหน่วงในวงกว้างก็จะโดนบทลงโทษหนักก็คือปรับกริดอยู่เหมือนกันนะทุกคน นี่แหละครับนี่ก็คือเป็น สิ่งที่นะฮะนักแข่งทั้งสองคนจะต้องเจอในพรุ่งนี้ในคืนนี้นะครับ การแข่งขันคืนนี้นะครับ จะมาในเวลา1ทุ่มตรงนะ1ทุ่มตรงนะครับสำหรับ MotoGP ตามจริงถ้ามีเวลาว่างผมก็อยากให้ไปดูทั้ง 3 รุ่นนั่นแหละเพราะมันสนุกแน่ๆฮะ ถ้ารุ่น เล็กนะครับ Moto3 ก็จะลงสนาม 16 นาฬิกาก็คือบ่าย 4 โมงเย็น ถ้ารุ่นกลางก็จะเป็น5โมง15นะครับ 17นาฬิกา15นาที รุ่นใหญ่ก็จะเป็น 19นาฬิกานะครับ1ทุ่มตรงสปอร์ตทีวี2แล้วก็ TNT Sport 2ครับรับหน้าที่ถ่ายทอดสดนะ หวังว่าเน็ตผมจะไม่ล่มนะครับ เมื่อวานนี้เน็ตผมล่มไปหายไปเป็นชั่วโมงนะฮะ ทำอะไรไม่ได้เลยเล่นอะไรไม่ได้เลยนะครับ ยังดีนะที่ผมไม่ได้ทำธุรกรรมทางการเงินในช่วงเวลานั้นนะ ถ้าเกิดผมไปซื้อของจ่ายของอะไรยังไงในงานเข้าผมเลยฮะ หนักเลย เน็ตทรูมูฟนะครับซิมเทพมันเล่นงานผม จริงๆ เรื่องของ World Superbike เนี่ยมันก็น่าสนใจนะฮะ อยากให้มีเวลาถ้าใครมี 2 จอ 3 จอ เช่นผมเนี่ยก็สามารถไปดูได้Superbike เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ช่องหลักๆ ก็คือช่อง TNT Sport 4 แล้วก็ช่อง Sport TV 6 นะฮะ Sport TV 6 นะครับ สามารถไปดูได้ แต่ช่อง Sport TV 6 เนี่ยอันนี้จะงงหน่อย ไม่หน่อยแล้วมั้งฮะ มันเป็นช่องทีวีของโปรตุเกสเขาก็จะบรรยายเป็นภาษาโปรตุเกส ผมก็จะฟังไม่รู้เรื่องเลยแหละฮะ ก็ ถ้าใครมันอยู่ที่สัญญาณแหละนะฮะ ตามจริงไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของการบรรยายหรอก ถ้าสัญญาณช่องไหนมันชัดก็ไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น TNT Sport 4 แล้วก็จะเป็น Sport TV 6 เนาะ ในช่วง 4 โมงเย็นก็จะเป็นรอบ Super Pole นะฮะ Super Pole สำหรับ Super Pole Race นะสำหรับ Superbike การ qualify ได้แต้ม เมื่อวานนี้ race แรกนะครับท็อปลักก็เอาชัยชนะไปกินนะครับคว้าชัยแบบเด็ดขาดเลย 8 วิกว่านะฮะนำอันดับที่ 2 นิโคโลบูเรกาไปเนาะ นะครับ 16นาฬิกาเป็น Super Pole Race นะครับ การแข่งขันระยะสั้นนะครับ แล้วก็ได้แต้มด้วยนะฮะ qualify ได้ grid start แล้วก็2ทุ่มครึ่ง จะเป็นการแข่งขัน race ที่ 2 เห็นไหมครับเขาจะพยายามหลบนะฮะเขาจะพยายามหลบพยายาม อะไรให้มันไม่ได้ชนกัน ปกติเนี่ยมันควรจะเป็น1ทุ่มครับ ถ้าตามเวลาเดิมอย่างเมื่อวานนี้ก็แข่งขันกัน1ทุ่มสำหรับ Superbike แต่ถ้ามันแข่ง1ทุ่มมันจะตรงกับ MotoGP แล้วไหนจะมี Formula 1อีก F1 ที่มอนซาอิตาลีนะครับ วันนี้นะครับก็ ช่วงเวลา2ทุ่ม ก็คือเอาง่ายๆเลยว่าดู MotoGP เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มีเวลาได้ อาจจะแวะไปกินข้าวนะครับเข้าห้องน้ำดื่มน้ำดื่มท่าหน่อยนะฮะอันนี้ก็น่าจะทันอยู่ หลังจากนั้นก็มาเตรียมตัวยาวๆนะครับในการที่จะดู F1 ที่มอนซาซึ่ง Max Verstappen นะครับก็คว้า pole นะฮะออกสตาร์ทคันแรกไปได้ในเมื่อวานนี้เฉือน 2 หนุ่มจากแมคลาเรนไป นะครับส่วนน้องเล็กของเราออกสตาร์ทคันที่ 14 ครับอเล็กซานเดอร์อัลบอนนะครับ beIN Sports 1นะสำหรับF1 ในการถ่ายทอดสดนี่ก็คือเป็นโปรแกรมตามจริงนะฮะ MotoGP เดี๋ยวเขาจะ warm up อยู่รอบ warm up เนี่ยก็คือบ่าย 2:40 นะครับสามารถที่จะไปรับชม 10 นาทีได้ว่าจะเป็นยังไงฮะดินฟ้าอากาศไม่น่าจะมีฝนหรอกมากนะครับในเมื่อวานนี้ที่ดูพยากรณ์ล่วงหน้านะครับทุกคนเอาล่ะอย่าเพิ่งเผาหัวอย่าเพิ่งอะไรกันเยอะนะขอเตือนเพื่อนๆนะครับสิงห์นักดื่มทั้งหลาย นะฮะก็รอเสียก่อน หลายๆคนเลือกที่จะไปเผาหัวตั้งแต่หัววันเลยพอถึงช่วงเวลาของการแข่งขันจริงๆเนี่ย มันเรียกว่าร่างกายมันไม่ไหวนะฮะก็น็อกกันไปจอดับกันไปตื่นมาอีกทีนึงก็แข่งกันจบแล้ว <laughs> เอาว่านะครับในคืนนี้นะฮะหลังจากการ แข่งขันกันเสร็จ มันมี F1 ด้วยสิฮะ ผมอาจจะมาดึกนะผมบอกทุกคนไว้เลยนะครับอาจจะมาดึกครับ ผมไม่สามารถที่จะเรียกว่ามาดูแล้วจะไปดู F1 ดูไฮไลท์หรือว่าดูอะไรเงี้ยผมไม่ทำแบบนั้นนะครับยังไงผมจะต้องดูสดๆเท่านั้นขออภัยนะครับ ใครจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จที่สุดเราจะมาฉลองความสำเร็จให้กับเขาอาจจะช้าหน่อย นะ F1 2 ทุ่ม ถ้าไม่มีเหตุอะไรเยอะนะครับไม่มีธงเหลืองธงแดงบ่อย ก็น่าจะประมาณไม่เกิน4 ทุ่มนะครับ น่าจะไม่เกิน4 ทุ่มประมาณ 3 ทุ่มครึ่งถึง4 ทุ่มจะอยู่ราวๆนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเจอกับเพื่อนๆใน YouTube ที่นี่นะครับมา ไลฟ์สดคุยกัน ทุกรายการเลยนะครับทั้ง MotoGP ทั้ง3 รุ่นทั้งWorld Superbike ทั้ง Formula 1 นะครับเหมารวมกันไปเลยเพื่อนๆท่านไหนที่ว่างที่สะดวกนะครับในช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งถึง4 ทุ่มเนี่ยก็เปิดมาที่ YouTube ตรงนี้นะครับมาคุยนะฮะมาเปิดประเด็นกันแบบสดๆกันได้นะฮะวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่สดชื่นสดใสนะครับบ้านผมฟ้าก็หลัวๆหน่อยนึงอาจจะมีแดดอ่อนๆมาไม่มั่นใจนะครับฝนโปรยมาแต่เช้ากันเลยทีเดียวเนาะอย่าลืมอย่าพลาดนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ4 โมงเย็นรุ่นเล็ก 5 โมง 15รุ่นกลาง MotoGP 1 ทุ่ม Superbike 2 ทุ่มครึ่ง F1 2 ทุ่มแล้วเจอกันสวัสดีครับ